มีความสัมผัสใช่
จริงปะเนี่ย
ด้วย
รู้ตัวหรือเปล่าว่านั่น
เป็นฉากที่เล่นกับคุณด้วย
ไม่ใช่ยาดา งงไหม
จริงปะเนี่ย
งงใหญ่งงใหญ่
จริง
อ๋อมันมีพลังงานบางอย่างเหรอ
ใช
เออ่ ตอนนั้นเรารู้ไหม
รับรู้อะไรไม่ได้เลยครับ ไม่มีเซนส์ในเรื่องพวกนี้เลยจริงๆแต่ตอนนั้นก็อินมากนะด้วยความที่อยู่กับน้องอ่ะน้องเป็นคนแสดงเรื่องอะไรแบบนี้เก่งมากอยู่แล้วไงเราเลยไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าว้าว
อย่าบอกว่า
ดีใจที่มาหา
เดี๋ยวพระเอกเขาประกาศตามหา เอาเมื่อตะกี้
ครับ
ยาดาเขาบอกว่าเขานั่งเขามีแบบประสบการณ์ แบบ
ในซี
มีความสัมผัสใช่
จริงปะเนี่ย
แล้วเล่นคู่คุณด้วย
รู้ตัวหรือเปล่าว่านั่น
เป็นฉากที่เล่นกับคุณด้วย
ไม่ใช่ยาดา งงไหม
จริงปะเนี่ย
งงใหญ่งงใหญ่
จริง
ตอนฉากท้ายๆที่สารภาพที่หนูแบบกลายร่างแล้ว
เออ
บนดาดฟ้าเหรอ
หลังจากดาดฟ้าที่แบบกลายร่างแล้ว
เออ รู้ตัว
เขาเป็น feel แบบ
เขาบอกว่า
รับรู้ได้
เขารับรู้ได้
ไม่อ๋อมันมีพลังงานบางอย่างเหรอ
ใช
เขาบอกเขารับรู้ได้
่ เขารับรู้ได้ซึ่งไม่ใช่ยะ
เรารับรู้อะไรได้บ้าง
ตอนนั้นเรารู้ไหม
รับรู้อะไรไม่ได้เลยครับ ไม่มีเซนส์ในเรื่องพวกนี้เลยจริงๆ
ยะบอกว่า
เราไม่รับรู้เลยว่าคนที่เอ้ยว่าการแสดงนั้นไม่เป็นยะเลย
ไม่ใช่ยะ เล่นอยู่ เออ
รู้ไหมตอนนั้น
เฮ้ยนี่ผมเหวออยู่เนี่ยนี่เรื่อง
จริง
เอาจริง
จริงเหรอครับ
จริง
เมื่อกี้ยะบอก
ยะเล่าเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้น้องเขาเล่าว่าไงบ้างมันเกิดอะไรขึ้น
ยะบอกว่าตอนเล่นฉากนั้นน่ะคือแบบเหมือนแบบไม่ใช่ตัวยะเลย
ไม่ใช่ตัวยะ
ตอนนั้นเราสัมผัสได้ไหมว่าแบบเอ๊ะคนที่
แต่ตอนนั้นก็อินมากนะ
เออ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแต่ด้วยความที่อยู่กับน้องอ่ะน้องเป็นคนแสดงเรื่องอะไรแบบนี้เก่งมากอยู่แล้วไงเราเลยไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าใช่
ต้องกลับไป
ว้าว
ว้าวเลยตอนนั้นเราก็ลืมตัวตนตัวเองไปเหมือนกัน
โฟกัสปะ มีไหมจังหวะที่แบบ เล่นเล่นอยู่แล้วมันเลยขีดความเป็นคริสไปอะไรอย่างเงี้ย
มีจังหวะที่แบบ เฮ้ยมันยังไงนะอะไรเงี้ย
ไม่มีนะครับ ผมก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา
เออ
โอเค
ครับ
เออ
แสดงว่าอาจจะเกิดขึ้นกับน้องไม่ได้เกิดขึ้นกับเราครับ
เออใช่ใช่ใช่
แปลว่าเล่นเล่นเรื่องนี้พี่คิดไม่ได้แบบ
ใช่
มีสัมผัสพิเศษใด
สัมผัสได้ใด
ไม่มีเลยครับใช่ครับไม่เจอเป็นคนไม่มีเซนส์เรื่องพวกนี้เลยใช่ครับแต่ว่าผมอ่ะก็สงสัยตลอดนะเพราะว่าทุกครั้งที่พอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องแม่นากพ่อมากอย่างเงี้ยทุกคนก็จะถามตลอดว่าเจออะไรไหมเจออะไรไหมเจออะไรไหมแสดงว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้แน่ๆเลยแต่ว่า
ๆเออ เออ ใช่ใช่ เหมือนเป็นเรื่องประจำทุกแคสเขาจะเจอใช่
เรื่องประจำเลยเหรอครับ ไม่เกิดขึ้นกับเรา ครับ
หรือเรามีพกของดีหรืออะไรหรือเปล่า
เออ
พกของดี
ใช่
ก็น่าจะเป็นแค่มังคุดคัดละฮะ
เดี๋ยว
ไม่มีอย่างอื่นเลยฮะ
ไปทำไม
<laughs> ชอบกินครับ ใช่ครับ
จะบ้า
ไม่มีเลยนะครับมีแค่ food support หายไปแต่ว่าเพิ่งมารู้ไอ้ฟอร์มเอาไปกิน ใช่เรามีแค่นั้นเลยใช่ครับ
คือสัมผัสได้แค่นั้นเลย
ครับ <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี
เห็นว่าเมื่อกี้มีคนมาแสดงความยินดี
เออค่ะ
อ๋อก็แม่นุ้ยครับแม่นุ้ยพี่ตั้ม
เออไล่ไล่ให้ครบไล่ให้ครบ
อะไรครบอ่ะเป็นแม่นุ้ย
แม่นุ้ยพี่ตั้มพี่โดมพี่หมวยน้องเบส
เออ เออ ใครอีก
แล้วก็พี่ออฟ
เอ ใครอีก ใครอีก
น้องกัน
ใครอีก รอพูดที่สิงโตอยู่เนี่ย ปะโถ
<laughs> พี่สิงโตมา
เออ
พอใจแล้วเนาะ
เออ
<laughs> ครับ ใช่ใช่เขาคือเขาคุยไว้หลายเป็นอาทิตย์แล้วครับว่าเขาจะมาวันนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนมาก็คิดมากคิดเยอะมากว่า
เออ เอา
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวขอแบบแอบไม่อยากให้ใครเห็นไหมกลัวแบบเดี๋ยวไปจะไปแย่งซีนงานน้องเขาหรืออะไรเงี้ยความพี่สิงห์อะไรเงี้ยครับ
เออเออ ปรากฏว่า
ปรากฏว่า ก็อยู่ด้วยตลอดใช่ครับใช่ใช่
เออ
บอกเขาไม่ต้องคิดมากใช่ครับ
<laughs> บอกเขา
ใช่
เขากลัวเรางอนหรือเปล่า
เขาถึงต้องมาเออ
เพราะว่า
ไม่คือเขาผมว่าเขาเกรงใจงานคือพี่สิงห์เขาเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับ
แต่เขาก็ยอมมาเพราะว่า
เพราะว่าเรา
ก็สำคัญประมาณหนึ่ง
<laughs>
ผมค่อนข้างสำคัญใช่ครับพอใจไหมฮะ <laughs> ครับ
พอใจ
มีอวยพรให้เราไหม
อะไรนะครับ
อวยพรน่ารัก
เขาบอกว่าเขาพูดมาแล้ว
มันอยู่ในการ์ดครับมันอยู่ในการ์ดมันอยู่ในการ์ด
ไว้ การ์ดอ่านหรือยังคะ
เขา เขาเขียนการ์ดมาแล้วแต่ผมไม่บอกหรอกว่าเขาเขียนว่าอะไร
แต่ว่ามีรูปลงแล้วนะการ์ด
ฮะ
รอเล่น
เนี่ย ผมเชื่อว่าเขาไม่ให้ใครรู้
เออ
ผมเชื่อว่าเขาไม่ให้ใครรู้
หรอจริงเหรอ
ใช่ใช่
แสดงว่าเป็นเรื่องที่รู้กันได้สองคนเหรอ
แน่ใจเหรอ
เรื่องที่รู้กันได้สองคนมันมีเยอะมากแล้วครับ ใช่ครับ ขอโทษที่ขิงนะครับ
โอ้ ตายแล้ว ปลาขิงใส่หน้าเลย
<laughs>
ปลาขิงใส่หน้าเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยววันที่24ก็จะมี
เออ
เดี๋ยววันที่4เรากลับมาที่นี่อีกครับก็ Final EP Series The X Morning ครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ครับเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วซึ่งในตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นวันแรกที่นากรักมากมากมากเข้าโรงภาพยนตร์พอดี
ใช่ เออ โอ้ ยพอดีเลย
ประจวบเหมาะมากใช่ใช่ใช่ครับ
ขาขึ้นสุดๆเราวางแผนอนาคตวงการบันเทิงไว้ยังไงบ้าง
อะไรวะ
อ่า
เพราะขาขึ้นไง
วางแผน
เดี๋ยวเยี่ย
ก็ตอนนี้ผมยังเป็นมนุษย์ say yes อยู่ครับก็มีอะไรทำเราก็ทำเต็มที่ครับใช่ครับ
เออ
มีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆผมว่าผมมีโอกาสได้ลองทำหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเพลงหรือว่า เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าทำที่มีอยู่นี้ให้ดีเถอะครับ <laughs> ใช่ให้ดีให้ดีก่อนอะไรเงี้ยใช่ครับ
มีความใฝ่ฝันอยากจะแบบ go inter อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะณตอนนี้
ก็ยังมีได้ไปพบเจอกับแฟนๆที่ต่างประเทศอยู่เรื่อยๆครับก็เดี๋ยวมีปลายเดือนกรกฎาคมก็จะได้ไปญี่ปุ่นครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนกันยาเรามีไป LA ได้ไปฝั่งอเมริกาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยว
เตรียม
มีอีกหลายประเทศไหมคะ
มีอีกหลายประเทศเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมีสิงคโปร์เพิ่งจะประกาศขายบัตรไปพีเบก้าครับ แล้วก็เดี๋ยวมีไปเบอร์ลินด้วย
เออเห็นว่ามีอีกลองบอกไป
ใช่ มีอีกเหรอครับ ตอนนี้เอาจริงจำไม่ได้แล้วครับอ๋อ มีไทเปคริสสิงห์ด้วยครับผม
ไทเปเออ
ก็อาจจะมีแบบไปเป็นคู่กันหรือว่าไปกับพี่ๆพีเบก้าด้วยครับ ใช่ครับ
เออ
จะได้เห็นโชว์ตีกลองอีกไหมคะ
อืม อาจจะครับอาจจะได้เห็น
แฟนๆที่อเมริกาบอกว่าอยากดูอะไรที่แบบมากกว่าตีกลองแฟนๆอเมริกาบอก
เออที่เขาคอมเมนต์มาแล้วเขาบอกคอมเมนต์มาแล้ว
เหรอฮะ
แฟนที่อเมริกาคอมเมนต์มาแล้ว
เวลานี้เดี๋ยวนะเวลานี้เขายังไม่นอนเหรอฮะ time zone มันน่าจะไม่ได้นะครับครับ
เออ
เขาบอกไม่อยากเห็นคนแค่ภายนอก
อะไรนะครับ
ฮะ
บอกไม่อยากเห็นคนแค่ภายนอก
ไม่อยากเห็นคนแค่ภายนอกอยาก
เอออาจจะอยากเห็นภายใน
เห็นภายใน
วันนี้เสื้อมิดชิดไงลูก
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ครับพอดีว่าเดี๋ยวคนที่อยู่ข้างบนตรงนั้นเขาจะไม่พอใจหรือเปล่า
เขาห้ามไหมเหรอ
อะไรนะฮะ
เขาห้ามไหมเหรอ
เวลาเขาห้ามเขาจะห้ามด้วยสายตา
โอ้สายตายังไงที่เขาห้ามเรา
อุ้ยสายตาแบบนั้นมันลอกเลียนกันไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อต้องเก็บไว้ใช้สองคนเหรออุ้ยขิงอีกแล้ว
ครับผม ขอโทษที่ขิงด้วยครับ
เราจะพูดวันนี้โดยที่ไม่รอเขามายืนอยู่ข้างๆเลยเหรอ
พูดไปก่อนพูดไปก่อนพูดไปก่อน
เอาเดี๋ยว 24 มาสั่น
เดี๋ยวไปเคลียร์ที่หลัง เดี๋ยว24อีกรอบหนึ่ง
เออ
24เจอไหมล่ะ
เออ
24มาหาปะล่ะ
ได้ยินไหม24อ่ะพฤหัสนี้เอง
ไม่มาตามออกสื่อเลยนะ
<laughs> บายค่ะ